นาเกีย ปลาจระเม็ดก็ตัวสวยนะครับ แต่ปลานิลนี่เห็นปล่อยเยอะๆไม่มีเลยนะครับนะ ก็เลยพากันเปลี่ยนลง เป็นปลาจระเม็ดนะครับโอ้โหตัวนี้ตัวสวยมากครับนะ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลานะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสกลคนทำมาหากินนะครับผม วันนี้เขยสกลก็มีโอกาสพาน้าออกหมายนะครับผมวันนี้มาเยือนแถว บางขุนเทียนนะครับนะ บ่อนี้น่าจะเป็นบ่อ ตกปลากลางซอยเทียนทะเล28นะครับนะเป็นบ่อดังอยู่ช่วงนี้นะครับผม เปียก็มาถึงก็มาลงเบ็ดก่อนนะครับผม ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เห็นขึ้นมาก็มีแต่ตัวเล็กๆอยู่นะครับปลาที่เขาปล่อยลงตัวใหญ่ๆปลานิลนะครับก็ยังไม่เจอนะครับนะ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเหยื่อนะครับผมเหยื่อที่น้าเปียกใช้ก็จะเป็นเหยื่อเดิมนะครับสูตรที่น้าเปียกไปบ่อรวมพลนะครับผมพลหน้าดินนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ปลาบ่อนี้น้าเปียกก็จะปรุงเป็น กินให้มันเป็นเหมือนหัวอาหารนะครับผมเป็น super high grade พวกนี้นะครับ น้าเปียกก็จะเอามาผสมหน้างานอีก2กำมือนะครับนะแล้วก็เทแมนนะครับผม คิดเทแมนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับนะเปียกจะเอามาใส่ อยู่หน้างานอีกนะครับผม2กำมือนะครับแล้วก็ ไฮเกตนะครับ9933นะครับอีก2กำมือนะครับ ก็เน้นกลิ่นคาวไว้นะครับผมเพราะว่าปลาที่เขาเอามาปล่อยก็น่าจะกินพวก หัวอาหารนะครับพวกหัวอาหาร CP อยู่แล้วนะครับผม ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับเบ็ดก็เหมือนเดิมนะครับผมเบ็ดน้าเปียกลงไป2คันวันนี้คันละ200นะครับเป็นบ่อเหมานะครับนะ บ่อเหมาคันละ200 บาทปลาออกได้หมดไม่ต้องชั่งนะครับนะ ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เปียกตีลงก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับตัวเล็ก2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับประมาณนี้นะครับผม ตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็รอดูสายๆนะครับว่าปลาเล็กมันจะ อิ่มหรือต้องรอให้มันอิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่ามีแต่ปลาเล็กกินอยู่ในช่วงนี้ ก็รอลุ้นกันว่าปลาใหญ่จะเข้าหรือเปล่านะครับ เปียกลงเบ็ดก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับมันสะท้อนแสงนะเปียกก็เลยหันมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้าเปียกให้ดูบรรยากาศนะครับผม190 องศา ประมาณนี้นะครับนะบรรยากาศนะครับผม ตรงนี้แดดมันสะท้อนแสงมาฝั่งนี้นะครับถึงถ่ายก็ไม่ค่อยเห็นนะครับนะ โอเคครับผมเดี๋ยว สำหรับพิกัดหมายนะครับนะเดี๋ยวน้าเปียกจะปักหมุดไว้ให้ตรงเพิ่มเติมนะครับผมใต้คลิปนะครับนะ ตรงเพิ่มเติมใต้คลิปก็สามารถเข้าไปกดลิงก์ได้นะครับ ท่านนะท่านไหนดูแล้วชอบผลงานนะครับผมก็มาได้นะครับผม วันนี้ก็มากับน้าใหม่ของเรานะครับผมเดี๋ยวพาไปดูน้าใหม่ครับไม่รู้ว่าได้ยังไหมครับ ก็ มาเจอน้าใหม่นะครับช่องน้าใหม่ Channel นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม รอลุ้นไปด้วยกันครับวันนี้น้าใหม่ก็ลงกี่คัน2 คันนะครับผม เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อถุงนี้นะครับผม ดูกันว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับนะ
ขามผมไปขามผมไป
ขามยังขามไป
ยก ได้ไหม
น่าจะเป็นปลาซิวเปล่า เอาน่าจะเป็นยี่สกนะครับนะ หลังไหม เดี๋ยว เสียงหวานเลยนะครับผม แบบนี้แหละนะครับผม เอา น้ำใหม่ Channel ของเรานะครับผมมาร่วมแจมนะครับ
แต่ละเมตร
จระเม็ดนะครับผมโอเคโอ้สวยๆครับผม เฮ้ยจระเม็ดกินเม็ดโฟมเหรอ
บ่แม่น เขาอันกิน
โอ้ตัวสวยมากนะครับนั่นนะน่าจะเกือบ 2 โลนะครับผม
เอม่าม ม่าม เอ
น่าจะโลกว่าๆนะครับโอเคเดี๋ยวให้นักขวัญยกให้ดูนะครับผม วางมือนะครับ โอ้โหสวยงามครับผมแจ๋วลุ้นตัวต่อไปครับนะ ตะขวนเราอีกนะครับผม นักขวนของเรา เขาจะเป็นพระเอกหรือเปล่าครับวันนี้ ตัวก็สวยอยู่นะครับนะ
ครับ
สวยครับผม ก็สวัสดีช่วงสายๆครับนะ ตอนนี้ก็ จะ5 โมงแล้วนะครับนะปลานิลเงียบมากนะครับผม มีแต่ปลานิลตัวเล็กมาวนนะครับนะไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวน้าเปียกจะเปลี่ยนเป็นเบ็ด ตะขอเดียวนะครับตีปลาจระเม็ดนะครับนะ ชุดสายหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตะกัวนะครับแล้วก็น้าเปียกจะ ใส่ชินุเบอร์6นะครับนะ แล้วก็จะเกี่ยวเป็นงาน ไข่ดันหมูนะครับผม มี หัวใจไก่ด้วยก็ถ้ามีก็เอามานะครับผมกินเหมือนกันนะครับนะ สำหรับจระเม็ดนะครับ ไส้เดือนก็กินนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะตั้งกล้องตอนนี้ก็จะดูว่าลงปลาจระเม็ดนะครับ แล้วพี่จะลงปลานิลทิ้งไว้คันหนึ่งนะครับนะ ทิ้งไว้ก่อน ถ้ามันเงียบมากเดี๋ยวน้าเปียกก็จะเปลี่ยนเป็นลงจระเม็ดหมดนะครับผม โอเคครับนะ เอาละครับที่ตักเลยนะครับผม โอ้ยมันเหรียญตัวจระเม็ดเอ็นเองตัวหน่อยอยู่
โอ้
ขาดแล้วเนาะ
โอ้
ขาดีที่เหลียวเคยว่าเลย เยี่ยมครับผม นี่น้ำใหม่เราขึ้นนะครับผม ป๋าอ้วนเราหลับนะครับ
ลักหลับแต่อ้วนนี่ว่า
นี่เป็นของ ป๋าอ้วนเรานะครับคันนี้ ปลาก็น่าจะเป็นจระเม็ดเหมือนเดิมนะครับนะ ดูกันนะครับ จระเม็ดอยู่นี่น่าจะประมาณตัวโลนะครับผมโลนิดๆก็มีนะตัวใหญ่ก็มีนะครับ
เว้นอะไร
ถ้าท่านไหนสนใจจระเม็ดมาเลยนะครับผม ไม่ เบ็ดตัวอย่างวะมันก็ตึงปึ๊ดวันนึงวะ
ตัวใหญ่
แจ๋ว สวยงามครับตัวนี้ โอ้โหนะขวัญของเราโชว์ ไม่ใช่เบ็ดของตัวเองนะครับ มาด สุดยอดเลยครับผม โอเคครับลุ้นตัวต่อไปครับผม
โอ้ยแต่อ้วน
นี่อะไรคือมากสิวะ ไปยังไงตะขวัญ ไปยังคือมาจังสิ เอ้า โอ้ มันอีหยังมันวะ โอ้เสียดายช็อตพี่น้องเอ้ยบ่อยู่ครับผม ลุ้นตัวต่อไปครับผม ตัดออกว่าตัวหนูข้าวนี่ก็ได้ เอาล่ะทุกคน กินเลย
เลยเหรอ
<laughs> มันตกใจมันตกใจ มาครับดูครับท่านผู้ชมตัวนี้
ได้พันกัน
สวยงามครับพี่น้องตัวนี้ตีลงกินเลยนะครับนะ
งานนี้
กินคามือนะครับผมโอเคโอ้ยตัวสวยครับผม ลุ้นตัวต่อไปครับนะ
ดีนะมันมีไม้อยู่ข้างใน
โอ้สัตว์เลยไป
ถ้าไม่มีไม้นะหัก
ขวัญ นักขวัญเรามีอาการนะครับ ดูกันว่าจะอยู่หรือเปล่า
กินแล้วเนี่ย
มันกินแล้วตะขวัญน่ะมันหลากหนีเหรอนี่ วัด พูดน่ะโดดอยู่ในน้ำพุ่นน่ะ
อยู่
อยู่นั่นละ นั่งไว้เพื่อจะไปหาข่อย
อะไรเนี่ยตัวอะไรมาอยู่
โอ้ยโชว์ครับโชว์
อยากโชว์จ้า
จระเม็ดนะครับนั่นนะ ดูกันครับ นี่ โอ้โหช็อตนี้เด็ดมากครับผม
ปากไหม โอ้เขาเล่นลง
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับน่าจะเป็น 5-6 ขีดนะครับนะ โอเค ลุ้นตัวต่อไปครับ
ใครไหววะ
นี่ตะอ้วนของเรานะครับ ลองดูครับจะเป็นปลาอะไร น่าจะจระเม็ดนะครับนะ
ต้องคือตรงนี้เท่านั้น
ปลาจระเม็ดก็ตัวสวยนะครับแต่ปลานิลเห็นปล่อยเยอะๆไม่มีเลยนะครับนะ ก็เลยพากันเปลี่ยนลง เป็นปลาจระเม็ดนะครับโอ้โหตัวนี้ตัวสวยมากครับนะ
เอาแต่ตัวนี้
ตัวใหญ่มากครับ
เอาแต่ละตัว
ตัวนี้น่าจะมีเกือบ2 โลครับ โอ้โหสุดยอด
สองครับ นิ่งลูกนิ่งลูกไม่อยากเข้ากล้องเหรอ
โอ้โหตัวใหญ่มากครับ เปรียบเทียบมือเนี่ยไหม ดูครับ มี2แน่นอนครับตัวนี้
ตายแค่หางครับ
<laughs> โอ้โหเนาะลุ้นตัวต่อไปครับผม ปลายังล่ะ แม่นอยู่วะ อันนี้น้ำใหม่ครับ โอ้โหโดนเลยครับผม
ขวดแล้วมันไม่ต้องหรอก
เอาเลยครับ โอ้โห ตัวสวยครับตัวสวย น่าจะมีโลครับตัวนี้โลกว่า ขาดสนอเบ็ด ครับ ตัวสวยมากครับ โอเค อันนี้คันของนักขวัญนะครับ โอเคเดี๋ยวตั้งเลยนะครับผม ออกครับ
อ้วนมันออกทางนั้นน่ะ
อุ้ยเออเฮ้ย ใช้ปลาไปทางไหนล่ะ
ไปอยู่เน้นไปอยู่
นี่คนละคนละ เอาปลาอย่างขึ้นไหน นี่กันรุด เอาปลาอย่างขึ้นไหน ใช่ละทุกวันใช่ละ มา โอ้ยเราคุยเลย นี่ตัวไม่จะฟ้าจะได้ เอาไหน นี่ของตรงกลางนี่ตัว ของตรงกลางนี่ สบายดีวะ
โอ้ยตัวใหญ่กว่าทุกคนอีก
ตัวนี้สวยครับ
กำลังอ้วนกำลังโอ้ย ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้านี่เอง
โต โต หัวบ่อหัวบ่อ
ดูตัวข้างหน้า
ว่าบ่ายแม่งหัวบ่อแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้มี
จริงจริง
ป้าเพิ่งขึ้นได้ตัวใหญ่แท้
ดูตัวนี้นะครับนั่นนะ
คุณดูดิ
ตัวสวยมากนะครับน่าจะ2 โลกว่านะครับตัวนี้
มีสามครับ
โอ้โหเดี๋ยวจะโชว์ครับตัวนี้นั่นนะ ดูหน้าตะอ้วนใส่กับเบ็ดนะครับกับปลานะครับ โอ้โห ตัวนี้ มีเกือบ3ขึ้นครับผมตัวนี้
กูได้ตัดออกเกือบหมด
สุดยอดเลยครับ โอเคครับนะลุ้นตัวต่อไปครับผม
เอาสิมันติด ไหม
โอ้ โดดแล้วโดดแล้ว
เปิดว่ากล้อง
วันนั้นเปิดอยู่เปิดไปอยู่บ่ ไม่ได้เปิดหรอก
เปิดอยู่
เปิดอยู่วะ เดี๋ยว รู้เฮ้ยเขาฟังเลย ยกเลยบ่นี่
บ่
บ่
โอ้ยตัวสำนันก็ยังไปตัดเขาเนาะ
น่าเกลียด
เขาเอาได้
นี่นะครับผม สวยงาม เป็นแกล้งเพื่อนหมดละ โอเคครับนะก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วง5 โมงเย็นนะครับผม บ่อนี้จะเปิด6 โมงนะครับนะ แล้วก็เก็บเบ็ดก็ออกก็5 โมงเย็นนะครับผม สำหรับปลาวันนี้นะครับผมปลานิลนะเปียกว่าจะมาตีปลานิลนะครับ มีแต่ปลานิลเล็กนะครับนะเปียกก็เลยเปลี่ยนมาเป็น งานปลาจระเม็ดนะครับผมอย่างที่นะเปียกลงให้ดูนะครับผม สำหรับปลานิลก็ไม่ได้สักตัวนะครับได้แต่ลูกเจี๊ยบมานะครับผมเยอะ ก็เลยเปลี่ยนนะครับผม สำหรับไทม์ไลน์ปลานะครับผมวันนี้ จระเม็ดจะเข้าช่วงเช้าๆนะครับนะช่วงบ่ายๆมาก็จะเงียบๆนะครับผมห่างๆนะครับชั่วโมงละตัวประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวนะเปียกให้ดูผลงานวันนี้ครับผม เอามาตะวัน สำหรับผลงานนะครับผม ประมาณนี้นะครับนะ นี้เพิ่งมาลงจระเม็ดช่วงเที่ยงนะครับนะก็ พอได้ทำกับข้าวนะครับผม น่าจะ10 กว่าตัวนะครับ10 กว่าหางอยู่นะครับนะ ได้11 ตัว10 กว่าหางนะครับนะ โอเคครับนะสำหรับนะที่ดูผลงานแล้วนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปหน้านะเปียกจะพาไปไหนก็กดติดตามไว้นะครับผมนะเปียกจะลงพิกัดไว้ให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ